ขยับไปที่นักร้องหนุ่มบิวกิ้น พุฒิพงศ์นะคะที่โดนทุบรถที่อเมริกาหลังไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับแห่เป็นห่วงเจ้าตัวก็ได้แจ้งข่าวว่าปลอดภัยดีค่ะลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวที่ซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกานะคะสำหรับหนุ่มบิวกิ้น พุฒิพงศ์แต่ก็มีเรื่องให้ต้องระทึกค่ะเมื่อรถเช่าถูกมือดีทุบกระจกแตกพร้อมกับขโมยของในรถไปโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพผ่านทาง IG Story นะคะเป็นภาพรถยนต์ที่ถูกทุบกระจกจนแตกเป็นรูกว้างถึง 2 บานค่ะพร้อมกับลงแคปชั่นว่า Oh my god นะคะก็ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างเข้าไปแสดงความเป็นห่วงก่อนที่บิวกิ้นจะอัปเดตความคืบหน้าผ่านทาง Open Chat ให้แฟนๆได้สบายใจค่ะว่าขอบคุณทุกคนนะครับสบายดีครับไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ยังโพสต์ภาพผ่านทาง Instagram ส่วนตัวพร้อมกับข้อความว่าขโมยได้หมดยกเว้นความเท่นะคะซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยทั้งฮาแล้วก็สบายใจค่ะที่หนุ่มบิวกิ้นไม่ได้เป็นอะไรทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวมีพาสปอร์ตของพี่ชายแล้วก็ของใช้ส่วนตัวของพี่ชายที่ได้หายไปค่ะ